งามเลย เออบ่ต้องครับ เออีสานในกรุงครับมื้อนี้เฮามา คลอง คลองหยัง <laughs> ไอ้คลองเรือนจำนะครับคลองด่านคลองเรือนจำคลองสุขุมวิท มื้อนี้เป็นวันจันทร์นะครับ ที่แรกว่าแต่สิบ่มีคนโอ้โห คนหลายคือเก่า เดี๋ยวมาพี่ลงให้ถ่ายครับแถวร้านก๋วยเตี๋ยว มีทางในก็ยังมีคนอีกนะ คนแบบวันธรรมดายังหลายคน มีแกหน้าท่านหนึ่งนะครับแกบอกว่ามาเก้าโมง ลงเบ็ดแล้วปลากำลังเข้าอะ เอาลงไกลๆเลย ร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ไกล บ่ต้องไปไกล เตรียมเบ็ดเลยครับไป ตะเพียน ตะเพียนด้วย เน้นนะครับไฟกำลังสวย ไป กินใกล้ๆ โอ้ตะเพียนใส่สวยนะครับดูดินะ ใส่สามสี่นิ้วอะ งามเลยดิ เออบ่ต้องไปฮอดบ่อล้างอะไรเลยวะ เดี๋ยวใส่สายหวานนะครับเอาปลาตะเพียนดีกว่า ใส่ เนี่ย กันใส่ข้องทั่วไปนะครับ นี่ มันไง กินไกลๆนะครับ บ่ได้เอาไปไกลเลย ใส่กำลังสวย ยุ่นลงไกลๆนี่แล้ววะ ครับซ้ำนี่กับคืออยู่ ปล่อย ว้าสักเลย ตะเพียน ตะเพียนกับถุงพลาสติก ตะเพียนใส่สวยครับอยู่นี่ เดี๋ยวเจอเงี้ยตะเพียนแล้วนี่ ตีไกลบ้าน โอ้ตีไกลก็กินอยู่เลย ตะเพียน ใส่นี่ครับ ตะเพียนขึ้นอีกแล้วครับ ตะเพียนขึ้นมาอีกแล้ว เพียน ครับ ปลาคลอง ไซส์เริ่มเล็กลงเรื่อยๆ <laughs> ไซส์เล็กลงเรื่อยๆแล้ว แบบได้ปะ คลอง ครับ โอ้โห กินห่างๆแล้ว แรงครับ พอดีเลย นี่ลืม ลืมแนวใส่มาไหม ก็เลยได้ใส่อันนี้มา ตายแล้วบ่ ลืมลืมกระชังมาครับก็เลยใส่แบบนี้ อร่อยแล้ว ใส่งามเลย มาเบิ่งปลาครับว่าสิได้หลายบ่ งามอยู่นี่ นี่ครับ ผลงานตัวนี้ เป็นตะเพียนใส่งามดิ นี่ นี่ก็ยกอ่ะ หากินหอย อ่ะนี่ครับ การเป็นภารกิจ หาง ใส่ อุ้ยสองหางกับใส่บ่ใหญ่นะครับ แดดเดียวแดดเดียว แดดเดียวได้อยู่ ปลายังไม่เข้ายังอยู่ยามสิเมียน เดี๋ยวเรามาทำการแปรรูปเลยดีกว่า ฮอดบ้านจะได้บ่เสียเวลานะครับในการพักผ่อน เป็นท้ายเรือ อ้าวนี่ ปล่อยนะครับปล่อย เดี๋ยวคั่วไป นะครับทาง กลับบ้านไปยังเสียเวลาเขา นี่มันก็สร้างมากนี่ คันเบ็ด เรียบร้อย เดี๋ยวเอามาเก็บเบ็ดเลยดีกว่าครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้กันนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับ ตกปลา คลองเรือนจำนะครับไปเจอกันคลิปหน้าครับไป